ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
อะ
อันนี้แก๊งอะไรครับเนี่ย
ไม่มีแก๊งค่ะ
อ๋อ โอเคครับโอเคโอเค
ครับ
ผมมาหาแก๊งมีเบอร์แก๊งอันนี้ไหมครับแก๊งออสตาร์มีไหม
อ๋อ ไม่รู้เลยอ่ะ
พอดีว่าผมจะมาเข้าแก๊งเขาไง
<laughs> เมื่อกี้เขาโพสต์รับผู้หญิงเปล่า
ขำอะไร เบอร์อะไรอะจำเบอร์ได้ไหมอะ
เฮ้ยจำไม่ได้เลยอ่ะ
เขารับผู้ชายครับ
เดี๋ยวเขาก็น่าจะโพสต์ฮะ
เขารับผู้ชายหรือเปล่า
แต่เขาก็น่าจะโพสต์อีกหรือเปล่า เขาเขียนว่ารับผู้หญิงหรือเปล่า
ผู้ชายครับ
ผู้หญิง
ผู้ชายหรือเปล่า
ผู้หญิง
เอ้ยน้องน้องพูดไม่เข้าหูพี่ว่ะ ผู้ชายครับ
ผู้หญิงไงผู้หญิง
น้อง ผู้ชายครับ
ผู้หญิง
ผู้หญิงอะไรครับผู้ชายก็เห็นอยู่ไม่งั้นผมจะมาได้ไงล่ะ
ผู้หญิง
ผู้ชายครับ น้อง
พี่อะผู้ชายเขารับผู้หญิง
เขารับผู้ชายเหอะเขารับผู้ชายเหอะ
พี่เป็นผู้หญิงหรือเปล่า ผู้ก็แล้วแต่พี่เผลองั้นน่ะ
ก็พี่นี่มา แล้วเองมีเบอร์เขาหรือเปล่าล่ะ
ไม่มีไงถ้ามีก็บอกแล้วดิไม่มีไง
เองไม่มีแก๊งหรือไง
ไม่มี เป็นประชาชน
ใช่หรอ
ใช่
ประชาชนอะไรมายืนตรงนี้
ก็มายืนจะรับข้าวยืนตรงนี้ไม่ได้หรอแล้วมันต้องยืนตรงไหนอ่ะ
ไม่เรา แล้วไม่ไปฟาร์มเหรอ
ก็จะรับซื้อข้าวก่อนไงข้าวไม่มีจะไปฟาร์มยังไงอ่ะ
ขายเท่าไหร่ข้าวอ่ะ
ไม่ได้ขายจะซื้อจะรับซื้อจะรับข้าวเข้าใจไหม
ซื้อเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่
ซื้อเถอะไม่รู้เขาขายเท่าไหร่ไม่รู้
อ่ะพี่มีเอาเปล่า40,000 10 จาน
พี่เก็บไว้กินเลย
เอาแล้วบอกรับข้าวไง
จานละ 40,000
แล้วเองรับเท่าไหร่ล่ะเองก็พูดมาสิ
เขาขายกันเท่าไหร่อ่ะตอนเนี้ย
35,000ตอนเนี้ยราคามัน
เออเก็บไว้กินเถอะ
เอา ไม่ได้เองถ้า
มันต้องอร่อยแน่เลยไม่เอาอ่ะ
ไม่ถ้าหนูไปซื้อคนอื่นเขาก็ขาย35,000เหมือนกันนั่นแหละ
โกหกจัดเลย
โกหกอะไรครับพูดเรื่องจริง
อันนี้ขายข้าวหรือรีดไถนี่
ไม่ได้รีดไถ่ครับมาขายข้าวไม่ได้บังคับด้วยไม่ซื้อก็ไม่ซื้อ
ใช่เหรอเออไม่ซื้อก็ไม่ซื้อไปเลยไปเข้าแก๊งเลยหนู
รออยู่เหมือนกันครับตอนนี้ยืนรอตรงนี้ทำไมหรอตรงนี้มันเป็นพื้นที่สาธารณะ
ก็ไม่ทำไมไง ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไง
ก็ใช่ไงก็ยืนรอเข้าแกงนี่ไง
เออก็ยืนไปสิเออยืนไปเลย
แล้วเมื่อกี้จะไล่ทำไมล่ะ
อ้าว ไม่ได้ไล่ยังไม่ได้พูดเลย
ก็เมื่อกี้บอกไปไหนก็ไปไปมันแกพูดอยู่ ไปเข้าแก๊งไปก็พูดอยู่เมื่อกี้
เหรอ ลืมแล้วความจำสั้น
ใช่ แล้วจะซื้อไหมข้าวอ่ะเดี๋ยวขายให้10 จาน
ไม่เอาไม่ซื้ออ่ะไม่เอาอ่ะ
อ้าวแล้วบอกเรารับข้าวไง
ก็ไม่ซื้ออ่ะ ซื้อคนอื่นไม่ซื้อพี่
ก็ไหนบอกเรารับข้าวไง คนอื่นเขาก็ขายราคาพี่ทั้งนั้นแหละน้องเอ้ย
ไหนไปขายซิไปมีใครซื้อมั่งราคาเนี่ย
ไม่ขายพี่ไม่ขายให้คนอื่น
ก็ไม่อยากซื้อของพี่อยากเก็บอยากให้พี่เก็บไว้กิน
อ่ะ 31,000ก็ได้อ่ะลดให้4,000อ่ะ
โอ๊ย
เอาไหมอ่ะ10 จาน
ไม่เอา
เอา ไม่ขายให้ถูกๆเลยนะเนี่ย
ไม่เอาอ่ะ
คนอื่นเขาขาย35,000 40,000นะ
เหรอ
ใช่ลองไปถามกันดูก็ได้
พี่ขายเอารวยเลยเปล่า
ไม่มันก็ขายราคานี้อยู่แล้ว น้องราคามันขึ้นแล้วครับ ปลา
ไม่เอาไม่ซื้อ ซื้อคนอื่นไม่ซื้อพี่
ไหนไหนพี่จะรอดูดิไหนใครขายข้าวให้หนูไหนอะมาหรือยัง
ยัง
เขาไม่ขายให้หนูหรือเปล่า
ฮะ
เขาอาจจะไม่อยากขายให้หนูหรือเปล่าก็เลยไม่มา
ทำไมอ่ะ
อ้าว
ทำไมเขาต้องไม่อยากขายอ่ะ
ไม่รู้สิ ไม่รู้เหมือนกัน
เออไม่เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
เอออะไรครับ
ไม่มีอะไรครับก็อือค่ะอือ
เอางี้เราจะซื้อกี่จาน ที่เราจะรับเนี่ย
หืม 10
กี่จานนะ
10
10 จาน
ค่ะ10 จานค่ะ
เท่าไหร่เรามีเงินเท่าไหร่เราจะซื้อเท่าไหร่ เอาแบบใจเราอยากได้เท่าไหร่ราคา
ไม่รู้ก็เขาขายกันเท่าไหร่อ่ะ2,800 3,000หรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเด้อ
จานละ 3,000มั้งใช่ป่ะ
น่าจะใช่
มาพี่ขายให้10 จานมา
ขายให้เหรอ
อะไรนะ
ขายให้จริงเหรอ
อ๋อนี่มี10 จานอ่ะ
ไปกดตังก่อนนั้นน่ะ
ได้น้องพี่รอ กดตังค์อะไรตรงตู้แดงอ่ะ
ก่อนไม่ได้เหรอ
เลขอะไร พี่เลข728เรา30,000 ก็ได้
ไม่เอาเอามาก่อน1698
ไม่เองจะบิดพี่หรือเปล่าเนี่ยเอาดีๆ
ไม่เอามาก่อน
เฮ้ยเองจะบิดพี่เปล่า
ของมาเงินไป
เออพี่ให้เงินอยู่แล้วเอ้ยพี่ให้ของอยู่แล้ว
ไม่เอาไม่เชื่อไม่น่าไว้ใจ
จะโกหกทำไมล่ะโอ้
ตั้งแต่โกหกอยู่ไม่ยอมให้
พี่เลข728น้อง
1698 1698
เอางี้ยื่นหมูยื่นแมวเอาไปก่อน5 เลขอะไร
ไม่ เอามาก่อนไม่เอางั้นเอามาห้านะ
เลขก็ 5ก่อนแล้วเองก็โอนมา30,000แล้วพี่ก็ให้อีก 5
ไม่เอาไม่เอา
เอายื่นหมูยื่นแมวไง
ไม่จริงก็จะมันจะยื่นหมูยื่นนายไงพี่ให้ห้าแต่ว่ามินิโอนเต็ม
เลขอะไรเลขอะไรอ่ะน้องน้องเลขอะไร
พี่ 1698
3 40,000 728
ทำไม40,000นะเมื่อกี้บอก3,000
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนราคาละ
ไม่เอา
728 เอาตังมา
มี 30,000
728 728เฮ้ยหมื่นเอ้ย40,000อะไรเนี่ยน้อง
40,000ได้ ก็เมื่อกี้คุยกัน30,000
40,000ครับน้องอะไรเนี่ยเฮ้ย
30,000
เฮ้ยเอาตังมา
30,000
40,000อีก10,000ครับ10,000 ครับ728ครับ
30,000 30,000
30,000อะไรครับ40,000ผมจะขึ้นราคาแล้ว
เขาขายกันจาน 3,000
ถ้าผมจะขาย4,000น่ะ
ก็เมื่อกี้บอกว่าถามเองว่าจะซื้อเท่าไม่ให้
เอามา 728
ไม่ให้
โอ้โหเกินไปปะซื้อข้าว30,000 อ่ะ
ไม่เกิน ที่อยู่เกินไปรีบขายหรือเปล่าดูตังก็จะไม่มีกินข้าวแล้วยังจะมาขายข้าวแพงอีกจานละต้อง40,000 คนอื่นบางคนเขาขาย2,800เองดูดิอันนี้3,000ไม่ได้เมื่อกี้ก็บอก 3,000
โหเกินไป เกินไปเนี่ยเกินไป เฮ้ยจะมาร้องไห้อะไรครับเนี่ย
ยังไม่ได้ร้องไห้เลย
เอามาครับ10,000 728
ไม่ให้ ก็เมื่อกี้เดียวกัน30,000 น่ะ
ตอนแรก 30,000 ใช่แต่พี่ก็ขึ้นราคาตอนเองจะกิฟเงินให้พี่ไงพี่ขึ้นราคาแล้วไง
ไม่ได้พูดไม่ได้พูดว่าขึ้นราคา
พูดแล้วครับ
ทำไมเหลี่ยมแบบนี้น่ะ
ใครเหลี่ยมครับ
เหลี่ยม
ไม่ได้เหลี่ยมครับน้อง
เหลี่ยม
เอาตังมา728
ไม่ให้ก็ตกลงกัน30,000
ก็พี่จะขาย40,000
ไม่มี
ไม่มีอะไร
อย่าซื้อ 30,000
พี่ลดให้5,000ก็ได้เอา5,000
ไม่มีในตัวมี 3,000เอาไหม
728 ไปกดมาสิ
ไม่มีแล้วตู้พัง
เฮ้ยน้องเองอย่ามาบิดตังค์พี่ได้ป่ะตังค์แค่10,000เดียวอ่ะ
ไม่ได้บีบ
ไม่ได้บิดอะไรเนี่ยมิจฉาชีพชัดเนี่ย
ก็พี่บอกว่าจะขาย3,000นะ
ก็จะพี่ขึ้นราคาเป็น40,000แล้วไง
ยังไม่ขึ้น
โอ้น้องเอ้ย พี่ไม่อยากทำร้ายนะเอาจริงๆอ่ะ น้อง ไปไหนตังมา ตังอ่ะ ตังผมอ่ะ เอาตังมา จะหนีเหรอจะบิดเหรอ จะบิดเหรอ น้อง เฮ้ยน้องน้องอะไรเนี่ยมันโอ้โหมายืนเบ้าอะไรเนี่ย
เอาไปเลย
ไม่เอาแล้วพี่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เฮ้ยไม่เอาแล้วเลย เอาตังไป น้อง พี่ไม่เอาแล้วเลขอะไร
ไม่เอาแล้วพี่เอาไปเลย
ไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เอาแล้วพี่ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาเหมือนกัน
ไม่ พี่ไม่เอาแล้วไม่แฟร์กับพี่เลยไม่เอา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 เลขอะไรไม่เอาแล้ว
ไม่เอาเหมือนกัน
ไม่เอาเลขอะไรเอาถ้าไม่เอาเอางั้นเอาข้าวคืนมา
ไม่เอาเหมือนกัน
เอาข้าวคืนมาตังคืนไปไม่เอาเอาข้าวคืนมาตังคืนไปไม่เอาไม่เอา
ไม่คืน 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 ไม่คืน
เลขอะไรเลขอะไรเอาข้าวคืนมาทางนั้นนะผมไม่ขายละ
ไม่เอาไม่คืน
พี่ไม่ขายแล้วน้อง
ไม่คืน
ไม่คืนอะไรครับ เลขอะไร
ไม่คืน
เอาบอกเลขมาสิ
ไม่บอกไม่คืนไม่เอาเอาไปเลย40,000ก็40,000 ไม่เอาแล้ว
เอ้ยน้อง ไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เอาแล้วเอาไปเอางี้พี่ไม่ขายแล้วเอาข้าวพี่คืนมาน้อง
เหนื่อยแล้วพูดกับพี่
เอาบอกเลขมาสิ
จริง ไม่เอาไม่บอกละ
ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะงั้นพี่เอาข้าวคืนอ่ะถ้ายังไม่บอกเลขอ่ะ
ก็ไม่คืน
ไม่คืนอะไรก็
ไม่คืน
จะเอาข้าวคืนนี่ไง
ไม่คืน
ผมจะเอาข้าวคืน
ไม่เอาคืนเอามาแล้วไม่คืนซื้อขายจบแล้ว
ไม้ก็เอาเงินคืนไปสิ
ไม่เอาเหมือนกัน
เอาบอกเลขมาครับบอกเลขมาครับอันนี้
ไม่เอาครับ
พี่ไม่เอาแล้วพี่ไม่เอาแล้วพี่ไม่เอาเงินแล้วพี่อยากแลกข้าวคืนแล้วพี่ไม่เอาแล้ว
มินิก็ไม่อยากได้ตังค์คืนมินิจะเอาข้าว
งั้นเอาคืนไปเอางี้เอาพี่ไม่เอาข้าว
ไปกินเบียร์ก่อนนะ
เอาเงินคืนไปเลขอะไร
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาผมจะคืน
ไม่ต้องคืน
ผมจะคืน
พี่ขาย40,000ไงก็จ่ายแล้วเนี่ย 40,000
พี่ครับมีอาหารขายไหม
ไม่มีแล้วครับ เนี่ยเขาเอาบิดไปแล้วแต่คนเนี้ยเอาไปแล้วนะไม่เอามาให้
โอเคครับ อ้าว
ไม่เอาเงินคืนด้วย
อ้าว
จำคนนี้ไว้นะครับอย่าไปซื้อข้าวครับตอนแรกก็30,000ตอนนี้ก็40,000
ก็บอกเลขมาสิ
ไม่เอาแล้ว
ไม่พี่จะเอาข้าวคืนตอนนี้พี่ไม่มีข้าวกินแล้วไม่เอาแล้วพี่ไม่เอาตังค์แล้วพี่จะเอาข้าวคืนเอาคืนมา
ไม่คืน
กระเป๋าเลขอะไร
ไม่คืน
ไม่เอาไม่เอาพี่จะให้คืน
ไม่คืน
เลขอะไรครับ น้อง
ไม่เอาแล้ว
ก็พี่จะเอาเงินคืน เลขอะไรน้อง
แล้วก็เอาเข้าไปใช่ไหม
เออเอาเงินคืนเนี่ยเลขอะไร
1698
อ่ะ
ถ้าไม่คืนแค่นี้อ่ะ
อ้าวเจส
เอาข้าวมา 10 จาน
นายก็มาด้วยเหรอเนี่ย
ไม่เอา
ฮะ
งั้นเอาไป10,000อ่ะ
อะไร อะไรครับน้อง
มินิเหนื่อยคุยกับพี่ละ
แล้วน้องกิ นข้าวพี่ไปหรือยัง ขอบคุณซับนะครับ
อ่ะคืนยังไม่ได้กิน
เฮ้ยอะไรเนี่ยน้อง
ก็ขายงานก็จบ40,000แล้วเอามินิ
ไม่เอาไม่เอา
โอ๊ย
เอาข้าวคืนมา10 จานอะ
คืน
เอาคืนเงินไปแล้วไงก็เอาข้าวมาสิ
ไม่ได้คืนพี่คืนไม่ครบแล้วมินิจะคืนทำไมต้องคืนมาอีก30,000
เท่าไหร่อ่ะต้องคืนเท่าไหร่อ่ะ เลข
1698
อ่ะ
มันไม่ครบมันขาดไป 10,000
พี่ให้อันนี้พี่ให้น้อง เอาไปเลย
ขาดไปอีก10,000แล้วเอา
ก็เอาข้าวไปสิพี่ไม่เอาแล้ว เอ้ยน้อง เดี๋ยว
พี่เป็นอะไรของพี่เนี่ยมิเหนื่อยมาก
มา เจาะแจ๊พี่นี่พี่เอาคืนหมดเลยนะถ้างั้นอะถ้ามาเจาะแจ๊เนี่ย น้อง
เออไม่คุยแล้วก็ได้
อ ย่ามาเจาะแจ๊อย่ามาเจาะแจ๊
แต่ว่าไม่เอาไอเอาไปได้ไหม 20,000
ไม่เอาครับ อย่าทำให้พี่เปลี่ยนใจน้องอย่ามาเจาะแจ๊
เอา ก็ไม่อยากเอามาแล้วจ่ายแค่10,000อ่ะ
ไม่เอาแล้วน้องก็ให้เงินไปแล้วไง30,000ไงเมื่อกี้
ก็ไม่อยากได้ไงก็งั้นพี่ก็เอา
คืนไปแล้วแล้วจะเอาอะไรอีก
เข้าไป
ไม่เอาพี่ไม่เอาข้าวเงินก็ไม่เอาด้วยตอนเนี้ย
เหนื่อยไหม
หมายถึงอะไร
เหนื่อยไหมตีกันยืนตีกันกับข้าว10 กล่องกับเงิน10
ตีอะไรครับ คุยกันเขาไม่ได้เรียกว่าตีกันครับ
เหนื่อยไหม เออยืนคุยกันเหนื่อยไหม
เขาเรียกว่าโต้วาที
นั่นแหละเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ ทำไมหรอ
โอเคครับไม่ทำไมครับ
มีอะไรหรือเปล่าต่อยกับพี่ปะน้องพูดแบบเนี้ย
ไม่มี
อ้าวเจส
ไม่มีถามเฉยๆค่ะไม่
นายก็มาด้วยเหรอเนี่ย
มาครับน้องมาครับของครับขอบคุณครับอยู่ด้วยกันแล้วนะครับต่อยกับพี่ป้าพี่เริ่มไม่ไหวละ
น่ายืนอยู่ตรงนี้เลย พี่ชื่ออะไรเนี่ย
เอาไหม ทำไมจะรู้ชื่อไปทำไม
เอ้า
อยากรู้ไปทำไมครับ
จะได้จำไว้ไง
จะเอาชื่อพี่ไปทำอะไร
จะได้จำไว้
จำอะไรครับ
เฉยๆจำไว้เฉยๆถามชื่อมัน
จำทำไมครับมีอะไรให้จำ
เอ้า
มีอะไรให้จำหรือเปล่า
ไม่รู้ก็ได้ไม่จำละ ไม่อยากจำแล้วเอ
เออ พูดมากว่ะต่อยปะ
อพูดน้อยตายแหละ
ต่อยกับผมไหมล่ะ
ไม่ต่อยหรอก
เออตังก็ให้ไปแล้วข้าวจะให้ไปแล้วจะเอาอะไรอีกอ่ะ
เออไม่เอาก็ได้ ไม่มีอะไรแล้ว
เออ อยากมีไหมล่ะอยากมีก็สะกิดมา
ไม่มี
ดีแล้วไม่มีอ่ะพี่ไม่อยากต่อย เด็กด้วยเด็กแบบ เนี่ยไม่อยากทำเด็กแถวนี้ด้วยน้อง
ไม่ได้เป็นเด็กซะหน่อย
ไม่ได้เป็นเด็กอะไรครับ
ก็ไม่ได้เป็นเด็กไง
ก็พี่ก็ไม่อยากทำคนแถวเนี้ยเอาง่ายๆเด็กน้อยเด็กน้อยแบบไร้เดียงสาพี่ไม่อยากทำไง
มันก็ไม่ต้องทำก็ดีแล้วไงก็อย่าไปทำไง
อยู่แล้วครับไม่ทำอยู่แล้วครับทำไปเดี๋ยวก็ร้อง
อืมครับ หล่อครับ
ใช่ครับ
ครับ นี่จะไม่ถามเขาอ่ะในแก๊งอ่ะ
อะไร
ขอเบอร์เขาดิจะเข้าแก๊งเขาอ่ะ
จะเข้าตอนไหนก็ได้ครับไม่ต้องมาบอกอยากเข้าเดี๋ยวเข้าเองแหละเดี๋ยวคุยเองแหละเดี๋ยวขอเองแหละจะมาบอกทำไม
เออผิดเองแหละ
อยู่แล้วครับ
ขอโทษนะขอโทษนะพี่ขอโทษนะพี่
ขอโทษนะครับที่ขายข้าวให้ขอโทษนะครับ
ไปละ ครับ ครับครับมินิขอโทษเหมือนกันครับ
อะไรครับ
นั่งมายืนตรงนี้เลยครับ
เหมือนกันครับไม่น่ามาจอดรถตรงนี้เลยครับขอโทษทีครับโทษที
เออครับครับขอครับ
ครับน้องขอโทษทีครับที่มายืนตรงนี้ครับน้อง
ครับพี่ ครับครับพี่
มายืนเชิดนงเชิดหน้า ตังก็ให้เงินข้าวก็ให้
เอาก็บอกว่าเอาคืนไปแล้วพี่ก็มาพูดไม่หยุดอยู่เนี่ย
จะพูดจาไม่ดีอีก ก็พี่ไม่เอาแล้วไงจบแล้วไงตรงเนี้ยมันจบแล้ว
ก็ เออจบก็จบ
มันจบไปแล้วครับจะเอาอะไรอีก
เออครับขอบคุณครับไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณนะครับ ครับ
แล้วมีไหมล่ะอยากมีไหมล่ะน้อง
ไม่มีไปแล้วครับ
ไปไหนครับ
ไปไหนก็ได้ครับ
รู้แล้วครับว่าไปไหนก็ได้ก็ถามว่าไปไหน
ไม่รู้ครับพี่ไม่ได้คิดแต่ว่าไปจากตรงนี้ดีกว่าครับ
หรอ
อืมครับ
ทำไมอ่ะทำไมต้องไปจากตรงเนี้ยทำไมอ่ะอันนี้มีหาเรื่องพี่นะ
ไม่ได้หาเรื่องอะไรก็จะไปก็เมื่อกี้แม่ยืนรอจะรับข้าวเฉยๆ ก็มีข้าว
รับอะไรอันนี้พูดเหมือนทำนองว่าไม่แบบเหมือนแบบจะไปจากพี่อะแบบว่าแบบกวนตีนอะล้อลอกอะ เอาง่ายๆล้อหลอกเหรอเราล้อหลอกเหรอ
ไม่มีใครเขาล้อหลอกพี่หรอกก็รับข้าวเสร็จแล้วก็จะไปแล้วไปทำอย่างอื่น
จะไม่ล้อหลอกได้ไงก็หนูพูดอยู่เมื่อกี้ว่าจะไปจากที่เนี้ยไม่อยากยืนตรงนี้หนูก็พูดอยู่แล้วถามว่าไปไหนก็บอกว่าไปไหนก็ได้
ก็ปกติอ่ะ ก็ไปแบบไปหางานทำไปทำงานทำการเนี่ย
เห็นปะเห็นปะคำแรกมันไม่เหมือนคำเมื่อกี้พูดไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วถ้าพูดคำนี้ตั้งแต่แรกพี่ก็ไม่คิดอย่างนั้นหรอกอันนี้ล้อหลอกน้องต่อยพี่ปะไม่ไหวละ
ไม่ต่อยอ่ะ
กลัวเหรอ
ไม่ได้อยากต่อยอ่ะ
กลัวดิไม่กล้าดิ
ไม่ได้กลัวแต่ไม่อยากต่อยไม่ชอบใช้กำลัง
ใช่ไหมล่ะ ก็กลัวไง
ไม่ได้กลัว
ไม่ได้กลัวป่านนี้รับท้าแล้ว
ก็ไม่ชอบใช้กำลังด้วยไม่ต้องต่อยด้วยอ่ะ
ถ้าเองไม่กลัวจริงไงเองรับท้าพี่แล้วน้องเองกลัวไง
ต่อยเราได้อะไรอ่ะ
ก็หมั่นไส้ไงได้ความสะใจไงเอาไหมล่ะ
ไม่ได้หมั่นไส้อ่ะดิ
หรอแต่พี่หมั่นไส้ดิมีอะไรปะ
โอ้เรื่องของพี่ดิ
แต่พี่อยากต่อยมีอะไรหรือเปล่า
โอ้เรื่องของพี่ดิ
กลัวเหรอ
ไม่ได้กลัวไงแต่ไม่ได้อยากต่อยไง
กลัวครับอย่างเงี้ยคือคนขี้กลัว
เออแล้วไงต่อครับ
แล้วต่อยไหมล่ะ
แล้วไงอีกก็ไม่ก็พูดอยู่ไม่ได้อยากต่อยพี่ได้ยินไหมเนี่ย
ไม่กล้า
หูพี่ไม่ค่อยดีแล้วมั้งท่าทางอ่ะ
ไม่กล้า ไม่หนูว่าหนูไม่กล้ากับพี่เอาตรงๆอ่ะ
ไม่ได้ไม่ใช่
ไม่ คือจริงๆอะกลัวแต่พูดเหมือนแอคอะเหมือนแอคอะไม่ว่าไม่กลัวแต่จริงๆกลัว
อ๋อ พี่หรือเปล่าแอคเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดอ่ะ
พี่ไม่ได้แอคนะเราต่อยกับพี่ไหมล่ะพี่ไม่ได้แอค เงินก็ให้ไปแล้วข้าวก็ให้ไปแล้ว
ก็ไม่ต่อยก็บอกว่าไม่ได้อยากต่อยเอ้าก็บอกว่าเอาคืนไปเลยไม่เอาแล้วค่ะ
ไม่เอาไง
ก็จะได้ไม่ต้องพูดแล้วว่าตังก็เอาให้ข้าวก็เอาให้
ก็พี่ไม่เอา เออก็ไม่เอาไม่เอาก็ไม่เอาแล้ว
จะได้ไม่ต้องค้างอะไรกันจะได้ไม่ต้องพูด
อะไรมาโคมาค้างคืออะไรครับ
อ่ะก็ยังพูดไม่หยุดเลยว่าตังก็เอาให้ข้าวก็เอาให้พี่จะเอา
ค้างอะไร ไม่เอาแล้วไง แล้วอะไรเมื่อกี้คืออะไรติดค้างอะไรติดค้างอะไรพูดถึงอะไร
เออ ไม่มีไม่มีไม่ค้างไม่มีอะไรทั้งนั้นอะ
เมื่อ กี้พูดมาได้ไงว่าค้างพูดได้ไง
ไม่มีจบไปคิดไม่เคยได้ยินแล้วกันงั้นอะ
ต่อยปะต่อยปะ
ไม่ต่อยไปแล้ว
กลัว
เออ
ไปไหนก็ไปปะ
เออ
ข้าวก็เอาเงินก็เอา ให้ไปตั้ง30,000ข้าวขายแค่10,000เดียวโหดูทำดิ ข้าวไม่มีกินเลยวะเซ็งวะไม่น่าขายเลยไม่มีข้าวกินละ
ขายข้าวหรือเปล่าคะ กระเป๋า 66ค่ะพี่
โอ้มีข้าว มีข้าวขายอีกไหมครับ10 จานผมขอซื้อสัก10 จาน
เอาที่ใช้กระเป๋าอะไรครับ
279ครับ ก็เดี๋ยวคุณหัวแดงรอแป๊บนึงนะครับพอดีว่าคนเท้าไม่รอแป๊บนึง
มีอีกสัก10ไหมครับผมขอซื้อหน่อย
น่าจะมีครับน่าจะมีเดี๋ยวรอแป๊บ
โอเคครับโอเคครับ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรน้องอะไรเนี่ยมายัดอะไรเนี่ย
เรียบร้อยค่ะ
คืนไปดิก็เอาคืนไปเลย
อะไรครับมาอะไรอีกเอาน้องไม่จบกับพี่เหรอเนี่ยน้อง เอ็งไม่จบกับพี่นะเนี่ยเอ้ยเอ็งเราหลอกนะ จบหรือเปล่าสรุปจะจบหรือเปล่ากับพี่เนี่ย เอ้ย
จบแล้วจบจบจบ
มาเจาะจงเจาะแจ๊อะไรเนี่ยพี่มาซื้อข้าวอยู่อะไรของน้องเนี่ย
จบ
เปลี่ยนแล้ว
ขอซื้อสัก10 จานได้ไหมครับ
พี่เราไม่ไปซื้อพอร์ตแป๊บนึง
เอาให้คนนี้เลย
เท่าไหร่
ข้าวใช่ไหมคะ
ครับขายเท่าไหร่ครับ
คุณขายเท่าไหร่อ่ะ
3,000ก็ได้ครับ3,000ก็ได้
ผมเอา
หรือว่า
หรือว่า <laughs> มาถึงอะไรหรือว่าอะไรครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
หรือว่า
พันก็ได้ครับ3,000ก็ได้
3,000ก็ได้อ๋อได้ครับเดี๋ยวมาละเดี๋ยวผมกดตังค์ไปนึง อิ่มเลยเด้10 จาน10,000เดียวอ่ะอิ่มเลยเด้เงินอ่ะ ชิวเลยยืนอิ่มแป้เลย10,000เดียว กระเป๋าเลขอะไรครับ
คะ
299ครับ
แล้วก็
กระเป๋าเลขอะไรครับ
ข้อหนึ่งนะครับ299เลข728ครับของครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อะไรน้องมีปัญหาอะไร มีปัญหาอะไรหรือเปล่าเฮ้ยอะไรอะน้อง อะไรเนี่ยเฮ้ยเอ็มไม่จบปะอันนี้คือไม่จบถูกปะ
อ๊อบอ๊อบอ๊อบเอาตังค์ให้แล้วจบกันแล้ว
เฮ้ยอะไรน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล้อหลอก